นี่พี่กำลัง feel นะที่กบดานของคุณอยู่
เราไปแข่งทุกรายการเราแทบจะตกรอบแรกทุกรายการเลยผมอยากจะทำสังกัดมาเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันคือผมอยากจะปั้นดาวรุ่ง
พ่อแม่บางคนบอกมันเป็นหนึ่งในล้านคนที่จะมาเป็นแบบคุณได้อะคุณจะบอกพวกเขายังไงฮะ เดินทางทั่วไทยไปกับ True 5G ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับอาสาพาคุณไปเจอ 5 บุคคลจากหลากหลายสาขาที่ได้ประโยชน์จากการมาถึงของ True 5G วันนี้ผมมาอยู่แถวมีนบุรีนะครับตั้งใจพาคุณผู้ชมไปพบนักกีฬา e-sport ที่เขาใช้เทคโนโลยี 5G ชี้วัดชัยชนะเพราะชีวิตที่ไวกว่าแรงกว่าก็ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดจริงๆครับทุกวันนี้ภาพลักษณ์ของคนเล่นเกมเปลี่ยนแปลงไปด้วยการยกระดับเป็นกีฬา e-sport เปลี่ยนเกมที่รักที่ชอบให้เป็นอาชีพได้หนึ่งในพันธมิตรที่ขับเคลื่อนกีฬา e-sport ของไทยก็คือ True 5G ร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศพัฒนาหลักสูตรการศึกษาเกี่ยวกับ e-sport ขึ้นมาโดยตรงนะครับและผมมีโอกาสดีเหลือเกินได้มาอยู่กับเป้ชัยวัฒน์สินวัฒนาเจริญผู้จัดการสังกัด ESTRELL ซึ่งเดิมเป็นนักกีฬา e-sport นี่แหละครับเคยฝากผลงานกับเกม Special Force ทั้ง Special Force Thailand Championship และยังเป็นรองแชมป์โลกนะครับของเกมนี้ในปี 2016 ด้วยก่อนจะผันตัวมาเป็นผู้จัดการและก็ทำทีมด้วยตัวเองมาดูกันให้เห็นชัดว่าเด็กเล่นเกมกับนักกีฬาแข่งขันเขามีวิธีการฝึกซ้อมแตกต่างกันอย่างไรมาเห็นการเตรียมตัวนักกีฬาของเขาให้กลับไปสู่จุดสำเร็จได้อีกครั้ง เป้ครับนี่พี่กำลังฟีลนะที่กบดานของคุณอยู่ไหน <laughs> อธิบายหน่อยสถานที่นี้มันคืออะไร
ต้องบอกเลยว่าสถานที่เนี่ยฮะเขาเรียกว่าแคมป์เป็นที่ที่เราจัดขึ้นให้นักกีฬาให้เขาฝึกซ้อมให้เขามารวมตัวกันอยู่ด้วยกัน
กินนอนนี่ไหม
กินนอนนี่เลยครับเรามีให้ทั้งห้องนอนคืออยู่สบายแน่นอน
อะไรทำให้เป้หลงไหลในกีฬา e-sport และอยากจะพัฒนามันให้กลายเป็นอาชีพ
ตอนนั้นเนี่ยย้อนไปเมื่อสัก10 ปีก่อนได้ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นคนที่เล่นเกมเนี่ยแหละแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยแก๊งนั้นเนี่ยมาถามผมว่ามาเป็นมือ sniper ให้หน่อยได้ไหมเราก็บอกว่าได้ดิก็ไปเริ่มซ้อมพอเริ่มซ้อมแล้วเนี่ยโอเคเฮ้ยอารมณ์ในการซ้อมเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเล่นจริงๆละ มันดูมี detail มากกว่า มันดูสนุกกว่าแต่ละคนในความฝันตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยที่สูงสุดเนี่ยเขาจะมองกันแค่ว่าเอาเว้ยขอให้เข้ารอบขอให้ได้ไปพารากอน
ก็งาน Thailand Game Show สิ
ใช่เพราะว่าทุกๆสิ้นปีเนี่ยรายการใหญ่ๆเนี่ยก็คือจะจัดที่งาน Thailand Game Show
โอ้โห
แน่นอนคือจุดสูงสุดของนักแข่งในช่วงนั้นก็คือการที่ต้องไปตรงนั้นให้ได้
พี่หนุ่ยฟังแล้วภูมิใจดีใจมากเลย
เราไปแข่งทุกรายการเราแทบจะตกรอบแรกทุกรายการเลยเราเนี่ยอยากเป็นแต่มันยากแต่ว่าเราก็ไม่ท้อนะครับเราก็แข่งมาเรื่อยๆก็คือมีทุกรายการเราลงหมดจะแพ้หรือจะเข้ารอบอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ฮะ อืม อืม
ก็จนแข่งมาเรื่อยจนพัฒนามาเรื่อยๆจนมา
อืม
โอเค ปรับเปลี่ยนในเรื่องของทีม ไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีเปลี่ยนผู้เล่นบ้าง บางคนอาจจะไม่ว่างบ้างอะไรบ้าง จนปรับเปลี่ยนผู้เล่นจนมาเริ่มโอเคขึ้น เราก็เริ่มมีรางวัลติดมือละรองแชมป์ภาคบ้างแหละ เริ่มแรกมาเป็นแชมป์รายการระดับ
อืม อืม
rookie บ้างแหละ
อื
แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ
ม
จนเป็นในส่วนของได้โควต้ามาเป็นไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยบ้าง เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยฮะ
ฮะ อืม
จนเป็นที่ 3 บ้างที่3ประเทศไทยบ้าง
อืม
จนมาเป็นที่ 1
คุณคว้า Special Force ที่ 1 ประเทศไทย แล้วก็ไปคว้ารองแชมป์โลก
ใช่ครับ
Special Force ในปี 2016
ใช่ครับ
อันนั้นคือเวทีที่เรียกว่าที่สุดจะในชีวิตไหม
เวทีต้องบอกว่าที่สุดแหละ
และตอนนี้ที่มาเป็นผู้จัดการทีมสร้างสังกัดเองนี่
ใช่ครับ
ESTRELL คือตั้งใจว่าจะนำทุกคนกลับไปที่จุดนั้นได้ครั้ง
ตั้ง ใช่ครับ ผมอยากจะทำสังกัดมาเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันแนวทางการทำสังกัดของผมเนี่ย คือผมอยากจะปั้นดาวรุ่ง มันก็เหมือนสโลแกนนะครับจริงๆสังกัดของเราก็มีสโลแกนเหมือนกัน
ว่า
ปั้นดินสู่ดาวครับ
นี่
สร้างความฝันให้เขาครับ
ปกติคนที่จะมาทำความฝันแบบนี้เนี่ย มักจะเจอพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะใช้คำว่าต่างเจนต้องเรียนหมอสิเรียนวิศวะสิหรือแม้กระทั่งไปอยู่ในอาชีพที่มันเหมือนกับไม่ใช่การเล่นน่ะ
ของผมต้องบอกเลยว่ามันยังโชคดี ผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กๆก็คือแบบเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็น
อืม
PlayStation ตั้งแต่ยุคก่อนเลย แต่ว่าเราเล่นเกมเนี่ยไม่ได้เล่นคนเดียวหรืออะไร ที่บ้านเราก็มาเล่นด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาเจกอะไรเงี้ยก็คือจะมา
ครับ
enjoy ด้วย
เหรอ
ใช่ครับ
อาเจกเล่นด้วย
ใช่ มันก็ไม่ใช่เรื่องแบบเสียหายอะไร จนเรามาแข่งขันเราอธิบายไงว่าเราแข่งขันเกมเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นกีฬาแล้วนะ
และสมาชิกคนอื่นล่ะเพราะว่าสังกัด ESTRELL นี่ก็คงไม่ใช่เป้คนเดียว
ใช่ครับ
คนอื่นๆเขาโตมากันยังไงฮะ
ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นเกมสักประมาณ10ขวบไม่เชิงไม่ว่าครับแต่ว่าก็ปล่อยให้ไปเล่นแต่ว่าก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แม่จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพ่อจะไม่โอเคเลยเขาก็คงอยากให้เราแบบเรียนมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้เราไปเล่นเกมเหมือนภาพของเขาคือมองสังคมร้านเกมอะไรเงี้ยครับเป็นเด็กร้านเกมมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในมุมมองของผมคิดว่าคือเราก็แบ่งเวลาในการเล่นเกมเหมือนจากเมื่อก่อนที่เราอาจจะเล่นเยอะเหมือนชีวิตเราคือตื่นเช้ามาปุ๊บทำอะไรเสร็จก็คือร้านเกมเลิกเรียนก็ร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีการแบบให้มันน้อยลงแล้วก็แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างครับ
แล้วมารวมตัวกันยังไงครับเป้
เราเนี่ยรวมตัวกันเนี่ยจากการที่เราเนี่ยเล่นเกมด้วยกัน แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันนะ เข้าไปเล่นเกมห้องเนี้ยแล้วเราเจอกัน เรารู้สึกว่าเฮ้ยนายเล่นดีนะ
มาเป็นมือปืนให้เราหน่อย
ถูกต้องครับ เรามาทำทีมด้วยกันไหม
<laughs>
เขาก็ไม่ได้บอกดูจริงจังอะไรมาก ก็เหมือนกับว่าอยากแข่ง
อืม อืม
เราก็แยกย้ายกันไป เขาก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง แต่เรายังต่อ
ถูกไหม
เราไปเจอ
อ่า
เราก็เจอผู้เล่นในเกมไปแหละ ต้องขอบคุณ True เลยว่า เพราะว่า True เนี่ยค่อนข้างที่จะผลักดันและโปรโมทเราดีมาก มีแบบว่าเข้ารอบลึกๆเนี่ยโอ้โหแบบเยอะมาก จนทีมเราเนี่ยไปจอยเป็นสตรีมเมอร์ในสังกัด
ฮะ
True อีกได้รับรายได้
อืม Online Station
ถูกต้องเลยครับ
มีรายได้จากการ stream คือเล่นให้คนอื่นดู
ถูกต้องครับ
แล้วก็เขาหาโฆษณามาให้
ถูกต้องครับ
มีรายได้เป็นไงบ้าง
ต้องบอกมันว้าวมากมันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็ว่าได้
เป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งหลังขึ้นมา ไม่รวมบ้านที่ตัวเองนอนอยู่
ใช่ ใช่
แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบจัดการทีม
ใช่
ที่แข็งแกร่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบครัน
ถูกต้องครับ
นี่คือ 10 ปีที่ทุ่มเทมา
ถูกต้อง
มันกลายมาเป็นเรื่องจริงจัง มันเป็นงานอาชีพและเอาจริงๆมันคือธุรกิจหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ฝันว่ายังไงบ้าง เป้าหมายใหญ่สุดเนี่ยต้องมีกี่คนในสังกัดนี้
ผมอยากจะพัฒนา เยาวชนมากกว่าพัฒนาจากเด็กที่เขาชอบฝันแต่เขายังไม่มีโอกาส
พ่อแม่บางคนบอกมันเป็นหนึ่งในล้าน คนที่จะมาเป็นแบบคุณได้อะคุณจะบอกพวกเขายังไงฮะ
เอาจริงๆต้องบอกเลยว่าเด็กหรือว่าลูกหลานของเราเนี่ยเขาชอบเล่นเกมอยู่แล้วเขามีความฝันอยากให้สนับสนุนเขาและให้เขาลองทำดูก่อนแน่นอนเนี่ยคือการเล่นเกมหรือว่าการแข่งขันทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตื่นมาเล่น
ครับ
มันมี detail ที่มันมากกว่านั้นไม่ว่าเป็นการฝึกซ้อมการวางระบบแผนทางความคิดอะไรต่างๆนานามันมากกว่าการเล่นเกมแน่นอน
เพื่อให้เป็นรูปธรรมคุณช่วยเล่าละเอียดเลยว่าคุณวางแผนการซ้อมยังไง ต้องเจอยังไงบ้างถึงจะเป็นเรียกว่าเปลี่ยนเด็กเล่นเป็นเด็กแข่ง
เราวางระบบในการซ้อมเนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยในช่วงค่ำ
แปลว่าเขาเรียนหนังสือ
ถูกต้องเราซ้อมประมาณวันละ 3-4 ชั่วโมง
ก็เป็นเวลาเรียกว่าพอสมควรสำหรับเรื่องเกม
ใช่ ใช่ครับการซ้อมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนการเล่นธรรมดาเราก็ต้องลง detail ว่าวันนี้เราไปซ้อมในส่วนของจุดไหนเมื่อวานเราซ้อมมาเราพลาดตรงไหนมันเหมือนเป็นการแก้เกมอะฮะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราเล่นธรรมดาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเล่นไปวันๆมันจะต่างกัน
ครับ คุณจอยกับต่างประเทศบ่อยไหมเวลาซ้อมกัน
มีบ้าง
มีบ้างเหมือนกัน
ใช่ครับ
งั้นแปลว่าอินเทอร์เน็ตก็ต้องเร็วพอ
ถูกต้องครับ
งั้นต้องถามเลยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้จะด้วยเน็ตบ้านไฟเบอร์หรือแม้กระทั่ง True 5G เนี่ยวันนี้ก็ต้องถามละตรงๆเลยมันมาตอบโจทย์สตรีมเมอร์เกมเมอร์หรือแม้กระทั่ง e-sport player ยังไงบ้างครับ
อย่างให้พูดถึงในมุมมองของสตรีมเมอร์ก่อนการ stream เนี่ยแน่นอนก็คือมันต้องใช้อินเทอร์เน็ต ที่ความเร็วอัปโหลดค่อนข้างที่จะสูงเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตที่มันแรง
แล้วนิ่ง
ถูกต้องครับเพื่อไม่ให้มันสะดุดในส่วนของ 5G เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีผลมากสำหรับเกม mobile แนว FPS ผมเป็นคนที่ชอบไปต่างจังหวัดผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวถ้าเกิดว่าผมไปเที่ยวแล้วผมอยากเล่น SF Mobile มันต้องมีอินเทอร์เน็ตที่แรง
ต้องอยู่บนเครือข่ายที่ 5G ครอบคลุมทุกจังหวัดแล้ว
ถูกต้องถูกต้องครับ
ตอนนี้ 77 จังหวัดนะครอบคลุมหมด
ช่วยทำให้เราเล่นได้ทุกที่
Low latency เกี่ยวไหม เพราะจากเดิม 4G เน็ตก็ไวแหละ แต่พอเป็น 5G เนี่ยเรียกว่าความหน่วงน้อยมากๆ
เกี่ยวมากเลยยิ่งถ้าเกิดว่าเรียกว่าเป็นค่า ping ดีกว่าถ้าเกิดว่าค่า ping เยอะเนี่ยแน่นอนคือความหน่วงเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเวลาเราเล่นเกมแนว
ถูก
FPS เนี่ยเราหลบไปละแต่ถ้าค่า ping สูงเนี่ย ในมุมมองของคู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะเห็นเรายังไม่หลบไปก็ได้ ใช่ครับ
ถูกแล้วมันก็เลยเกิดความลักหลั่นเวลาเล่น
ถูกต้อง
คุณอาจจะพลาดคะแนนสำคัญบางอย่างไป
ถูกต้องแล้วครับ
ฟังจากพฤติกรรมที่คุณใช้เทคโนโลยีเนี่ยเหมือนคุณก็ซ้อมแข่งอย่างหนักหน่วง
ใช่
คุณมีเวลาพักไหมครับ
ต้องบอกเลยว่ามีฮะซ้อมกันเนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์จะพักทุกๆครั้งที่ผมพักเนี่ยผมจะไปเที่ยวทะเลบ้างแหละ ไปนั่งเล่นริมหาดบ้างแหละแล้วเราเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเราก็สามารถใช้ 5G เนี่ยโดยการไลฟ์ มือถือเนี่ย คุยกับแฟนคลับได้อีก
ซึ่งมันจำเป็นนะ
ถูกต้อง
บางทีมันเป็นงานที่ดูเหมือนง่ายนะเป็นสตรีมเมอร์เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเอาจริงคุณต้อง
ยากครับ
ถ่ายทอดชีวิตคุณแทบจะตลอดเวลา
ใช่ครับ
เพราะว่ามีแฟนๆที่เขาคาดหวังจะเห็นสิ่งที่สนุกเร้าใจคุณก็ต้องเลี้ยงแฟนคลับคุณไว้
ใช่
คำถามท้ายฮะปกติความฝันเนี่ยเราก็จะ achieve ได้ณวัยหนึ่งของเราถ้าเป็นอาชีพด้านกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่จะ achieve เร็วหมายความว่าทุ่มเทตั้งแต่เด็กแล้วก็เติบโตขึ้นมาและพอสักวัย20กว่าๆก็จะถึงจุด peak สุดของอาชีพหลังจากนี้ นักกีฬา e-sport ส่วนใหญ่เนี่ยมีเส้นทางยังไงจะไปทำอะไรกันต่อหลังจากที่เรียกว่าสูงสุดของอาชีพนักกีฬา e-sport แล้วเนี่ยครับ
การที่เราเป็นนักกีฬาสปอร์ตเนี่ยแน่นอนอย่างที่พี่หนุ่ยบอกว่ามันก็จะมีอายุจุดหนึ่งที่แบบ reflex ของเราปฏิกิริยาอาจจะช้าแล้ว
อืม
e-sport เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่นักกีฬาจริงๆเนี่ยเราสามารถต่อยอดในงานด้าน e-sport ไปได้ไม่ว่าจะเป็นนักพากย์หรือว่าคุณจะไปเป็นโค้ชไปเป็นนักวิเคราะห์เบื้องหลังคุณสามารถทำได้หมดเพราะว่าเราเนี่ยสะสมประสบการณ์จากการเป็นนักกีฬาสปอร์ตมาแล้วเราค่อนข้างที่จะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ
อืม อืม ครับ
e-sport แล้วเราอาจจะสามารถถ่ายทอดความคิดไปให้นักกีฬารุ่นหลังก็ได้อย่างผมเนี่ย
อืม อืม
ผมผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีมเราผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดให้นักกีฬาสังกัดเราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้
วันนี้ดีมากเลยได้คุยกับเป้นะเพราะว่ายีก็เคยเห็นเป้ตั้งแต่ตอนวัยละอ่อนแหละเพราะว่าคุณชนะปี 2016 นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
และก่อนหน้านี้ก็สู้มาหลายปี
ใช่ครับ
พี่หนุ่ยก็จัด Thailand Game Show มาครั้งนี้ครั้งที่ 15 ถ้าไม่นับ 2 ปีที่จัดไม่ได้นะเป็นออนไลน์เนี่ยแต่ว่าเส้นทางเนี่ยปี
ครับ
2007 มาถึงวันนี้มันก็ 17 ปีแล้วเราก็เห็นการเรียกว่าการไหลไปของวงการการเวียนผ่านจากที่ถูกมองว่ามันเป็นเกรย์มากๆแล้ววันนี้ภาพมันดีขึ้นมันมีความเป็นกีฬาที่ถูกยอมรับมีสมาคมมีการเข้าไปแข่งในกีฬามหกรรมของกีฬาอาชีพหลายเรื่องเหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่ครับ
อยากฝากอะไรท้ายนี้ให้กับทุกๆคนที่อยากจะก้าวเข้ามาในวงการ e-sport ครับ
ก็ฝากถึงน้องๆครับถ้าเรามีความฝันเราเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วลองมาสักตั้งหนึ่งเรารีบเร็วเรายิ่งโตไว
แล้วเราอาจจะเอาไปต่อยอดไปเป็นอาชีพอื่นๆดีใจที่เดินทางทั่วไทยกับ True 5G ได้มาสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าได้เปิดมุมมองแล้วก็ได้ ย้ำความเชื่อว่าทุกอย่างที่เป็นเล่นถ้าเราจริงจังกับมันจริงๆเปลี่ยนจากเล่นเป็นแข่งคุณจะสร้างอาชีพได้อย่างแข็งแรงเหมือนกับเป้ชัยวัฒน์ในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
วันนี้ได้เนื้อได้หนังกันเลยนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนเล่นเป็นงานและอยู่ในสายอาชีพ e-sport นะครับก่อนจากกันไปขอขายของหน่อยลูกค้าใหม่ True 5G รายเดือนที่สมัครแพ็กเกจตามเงื่อนไขหรือลูกค้า True 5G ปัจจุบันที่เติมแพ็คเสริมเน็ตตามเงื่อนไขรวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับนักศึกษาที่ใช้ True 5G ในซิม Super U เติมแพ็กเกจเสริมเน็ตตามเงื่อนไขรับสิทธิ์เข้าร่วมสมัครแข่งขัน True 5G Young Master และ True 5G Thailand Master 2022 ลุ้นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาทติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์ 5g.truemoveh.com ทั้งหมดทั้งมวลแบไต๋ต้องขอขอบคุณ True 5G นะครับที่ทำให้เกิดคอนเทนต์ดีๆที่ทำให้เราเห็นชีวิตคนไทยดีขึ้นสมกับเป็นเครือข่ายอัจฉริยะที่นอกเหนือจากการเกษตรเทคโนโลยีและก็กีฬา e-sport ในวันนี้แล้วอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับ True 5G ซึ่งจะช่วยให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นจริงๆครับ True 5G เครือข่ายอันดับหนึ่งที่ครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดทั่วไทยอยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วครบแรงล้ำ